ว้าว ตัดสินใจออกมาถ่ายบรรยากาศ ท้องถนนบรรยากาศบนสะพานก่อนฝนตกนะทุกคน ตอนนี้นะฮะก็คือตั้งเขามาเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งฝนทั้งลมนะฮะ ดูตอนนี้บนยอดดอยตกแล้วนะฮะ ยอดบนดอยสุเทพนะครับนี่คืออิทธิพลของไต้ฝุ่นรากาซานะฮะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ถ้า ผิดก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะ น่าจะเป็น ไต้ฝุ่นรากาซานะฮะที่มันเข้ามามีอิทธิพลในช่วงนี้นะครับที่ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะตอนนี้ในตัวเมืองนะฮะก็ตกเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือสายฝนนะทุกคนในเมืองนะครับ ได้ข่าวว่าท่วมแล้วนะฮะในเมืองเชียงใหม่ นะแล้วก็บนดอยมีบางจุดนะที่ตกแล้วส่วนพิกัดตรงนี้นะฮะตรงตลาดบ้านท่อยังไม่ตกนะทุกคนนะแถวศูนย์ราชการเนี่ยยังไม่ตก แต่ก็แบบตั้งเขามาแล้วนะฮะ ช่วงกลางวันไม่มีโอกาสเดินออกมานะครับเพราะว่าวันนี้ไม่อยู่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจเดินออกมา ตอนนี้นะครับน้ำแดงขึ้นมากเลยนะทุกคน แสดงว่าน้ำบนเขานะไหลลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ย แล้วก็น้ำขึ้นเลยนะครับเนี่ย โอ้พรุ่งนี้ตอนกลางวันเดี๋ยวจะต้องเดินมาถ่ายแล้วมันถึงเห็นเนี่ย มันถึงเห็นชัดนะฮะ โอ้น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะฮะทุกคน แล้วก็แดงด้วย ตอนเย็นเนี่ยก็น่าจะขึ้นอีกนะครับ ตอนเย็นน่ะน่าจะขึ้นอีกนะทุกคนแล้วก็แบบบรรยากาศก็อึมครึมอย่างเงี้ยทั้งแบบ ตอนกลางวันนะฮะก็คือ จะมีแดดเป็นบางช่วงนะครับแล้วก็ตั้งแต่ หลัง4 โมงเย็นมานะฮะก็คือ ไอ้นี่เลยนะฮะ มืดครึ้มอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านโน้นโอ้โห เพิ่งมองไป ทุกคนด้านเชียงดาว นะครับโอ้โหมืดครึ้มเลยนะครับทุกคน มืดครึ้มเลยแต่อีกไม่นานนะเดี๋ยวแถวนี้ก็คงจะตกแหละ เตรียมตัวไปแล้วนะครับเก็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะ เก็บอะไรเก็บของอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ มันเคยแถวเนี้ยมันเคยท่วมมาแล้วนะครับที่แบบน้ำขึ้นฉับพลันนะทุกคน ก็เลยแบบไม่ประมาทกันนะฮะ แต่ รากาซาเนี่ยจะ ได้รับอิทธิพลน้อยกว่าวิภานะครับทุกคนจะอ่อนกว่าวิภาเขาเป็นไต้ฝุ่นนะ ฮะ เขาเป็นไต้ฝุ่นนี่ก็คือฤทธิ์เดชของเขาแหละนะฮะ ฤทธิ์เดชของรากาซา ก็มาอัปเดตท้องถนนให้เห็นนะฮะท้องฟ้าบรรยากาศนะฮะของเมืองเชียงใหม่ ช่วงนี้ก็ไม่กล้าขับรถเข้าในเมืองเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนะที่จะเข้าไปในแหล่งที่มัน ท่วมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ไปนะ เพราะว่าดูข่าวติดตามข่าวตลอดนะฮะ อยู่ใน108 cm นะฮะเขามี อัปเดตตลอดเลยนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของในเชียงใหม่ นะทุกเรื่องเลยนะฮะ นี่คือออกมาเดิน ถ่ายนะฮะโอ้ลมตีกลับ ออกมาถ่ายบรรยากาศท้องถนนให้เห็นตอนยามเย็นก่อนที่ฝนจะตกนะทุกคน นะครับ โอเคนะฮะก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนนะก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้นะฮะก็ ขอลาไปก่อนนะครับโอเคนะสวัสดีครับพูดผิดพูดถูกนะทุกคนเพราะว่ารีบเนี่ยฝนมาแล้วเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ